ความแค้นและชีวิตแบบรถไฟเหาะของหญิงสาวผู้เป็นศัตรู Tinder คุณรู้หรือไม่ การเลิกรากับแฟนเก่า ที่นำไปสู่การถูกขับไล่ไส้ส่งออกจากบริษัท และไม่มีแม้แต่สิทธิ์ที่จะถูกเรียกว่า เคยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งแอปพลิเคชันหาคู่ชื่อดังอย่าง Tinder รวมไปจนถึงการได้สัมผัสกับประสบการณ์ผู้ใช้งานอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งได้รู้ว่า ผู้หญิงที่ใช้แอปพลิเคชันหาคู่มากถึง 56%มักต้องเผชิญหน้ากับประสบการณ์สุดเลวร้ายในการใช้งาน จากพฤติกรรมคุกคามทางเพศของฝ่ายชาย หากแต่ทั้งหมดนั้นกลับทำให้ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบได้ชื่อว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ พลิกกลับมากลายเป็นผู้ชนะได้ในที่สุด หลังจากดิฉันออกจาก Tinder บทความมากมายถูกนำเสนอสู่สาธารณชนว่า ดิฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉะนั้นมันจึงมีทางเดียวที่จะสามารถพิสูจน์ให้คนเหล่านั้นเห็นว่ากำลังคิดผิด นั่นก็คือดิฉันต้องทำมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และจากนี้ไปคือวิธีคิดของผู้เคยแพ้ ที่ช่วยให้สามารถพลิกตัวเอง จนกลายมาเป็นผู้ชนะที่มีชื่อว่า Whitney Wolfe CEO Bumble แอปพลิเคชันหาคู่ และคู่แข่งสำคัญของ Tinder ดราม่าถูกขับออกจาก Tinder วิตนีย์ วูล์ฟทำงานที่ Tinder ในฐานะรองประธานฝ่ายการตลาด โดยทำหน้าที่โดยตรงในการดูแลลูกค้า ซึ่งกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่เธอพุ่งเข้าหาเป็นลำดับแรก คือเหล่านักศึกษามหาวิทยาลัย และเพื่อให้แอปพลิเคชันหาคู่น้องใหม่ในเวลานั้นอย่าง Tinder กลายเป็นที่จดจำของคนหนุ่มสาวโดยเร็วที่สุด วิตนีย์ วูล์ฟจึงเลือกใช้โฆษณาเชิงรุกกับกลุ่มเป้าหมาย ด้วยการใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัวกับสโมสรนักศึกษาหญิงทั่วประเทศ บุกเข้าถึงตัวนักศึกษาทั้งหญิงและชาย ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เป็นเวลาร่วม 2 ปี เพื่อทำให้ Tinder กลายเป็นที่รู้จักโดยเร็วที่สุด ฉันกระโดดเข้าไปในนั้น และบังคับให้ทุกคนดาวน์โหลด Tinder และมันก็เป็นไปตามนั้น นอกจากนี้เธอยังเลือกใช้กลวิธีเรียกร้องความสนใจจากกลุ่มเป้าหมาย โดยการคัดเลือกรูปภาพหนุ่มสาวหน้าตาดี มีระดับตามมหาวิทยาลัยต่างๆ มาใช้ในการประชาสัมพันธ์ ตามไนท์คลับและบาร์ซึ่งเป็นที่นิยมของเหล่านักศึกษามหาวิทยาลัยอีกด้วย และวิธีการแบบถึงลูกถึงคนนี่เอง ที่ทำให้ในเวลาต่อมา นิยามปัดขวาคือเธอ และ Tinder เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของเหล่าคนหนุ่มสาวได้ในที่สุด อย่างไรก็ดี ปัญหาการเลิกราระหว่างวิตนีย์ วูฟและจัสติน มาร์ตินหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ที่นำไปสู่การฟ้องร้องชุลมุนวุ่นวายในประเด็น เรื่องการคุกคามทางเพศกับอดีตแฟนหนุ่ม ก่อนจะไปจบลงที่การยอมรับข้อตกลงระงับคดีนอกศาลเพื่อแลกกับเงินชดเชย 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวกกับหุ้นจำนวนหนึ่ง รวมถึงยอมรับคำสั่งห้ามพูดถึงประสบการณ์ใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Tinder และจะไม่สามารถอ้างได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ก็ได้ทำให้เธอต้องเก็บกระเป๋าเดินออกจาก Tinder ที่ในเวลานั้นกำลังประสบความสำเร็จอย่างสูงอย่างสุดขมขื่น เริ่มต้นนับหนึ่ง ประสบการณ์การเลิกราในแบบจบไม่สวยกับอดีตแฟนหนุ่ม รวมถึงการทำงานแบบถึงลูกถึงคนกับ Tinder ทำให้วิตนีย์ วูฟตระหนักถึงข้อมูลสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของเธอในเวลาต่อมา นั่นคือประสบการณ์การใช้งานแอปพลิเคชันหาคู่ของผู้หญิงจำนวนมาก มักต้องพบเจอกับพฤติกรรมสุดเลวร้ายของฝ่ายชาย ไม่ว่าจะเป็นข้อความทางเพศที่ไม่ได้ร้องขอ รวมถึงรูปภาพโป๊ที่ไม่ต้องการ ซึ่งสอดคล้องกับผลสำรวจของ Pew Research ในปี 2023 ที่ระบุว่าผู้หญิงที่ใช้งานแอปพลิเคชันหาคู่ที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปี มากถึง 56%ของกลุ่มตัวอย่าง เคยได้รับข้อความคุกคามทางเพศ และรูปโป๊ในขณะที่มากถึง 43%เคยได้รับการติดต่อที่ไม่พึงประสงค์อย่างต่อเนื่อง ส่วนอีก 37%เคยถูกเรียกด้วยชื่อที่ไม่เหมาะสม และประเด็นนี้เองทำให้วิตนีย์ วูฟสรุปได้ว่า นี่คือวัฒนธรรมด้านมืดที่กำลังแผ่ขยายตัวออกไป จนกระทั่งทำลายสุขภาพจิตและการยอมรับนับถือในตัวเองของผู้หญิงทั่วโลก ดังนั้น เธอจึงตัดสินใจเปิดบริษัทใหม่ เพื่อสร้างแอปพลิเคชันหาคู่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ประโยชน์กับฝ่ายหญิงเป็นลำดับแรก และมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการคุกคามทางเพศสตรีให้กลายเป็นจริงขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Bumble อย่างไรก็ดี แม้วิตนีย์ วูฟจะยืนยันผ่านสื่อมาโดยตลอดว่าการสร้าง Bumble ไม่ได้เกิดจากแรงแค้นเพื่อมุ่งหวังโค่นล้ม Tinder หากแต่ในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งกับนิตยสาร Elle ที่ระบุว่า หลังจากดิฉันออกจาก Tinder บทความมากมายถูกนำเสนอสู่สาธารณชนว่า ดิฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉะนั้นมันจึงมีทางเดียวที่จะสามารถพิสูจน์ให้คนเหล่านั้นเห็นว่ากำลังคิดผิด นั่นก็คือดิฉันต้องทำมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทำให้หลาย ๆ ฝ่ายเชื่อว่าเป้าหมายสำคัญของวิตนีย์ วูฟย่อมหนีไม่พ้นการก้าวข้ามภูเขาสูงแห่งความแค้นที่มีชื่อว่า Tinder อย่างแน่นอน เพราะอะไรจึงชื่อ Bumble ในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Elle ในปี 2017 Whitney Wolfe ระบุว่า ชื่อนี้ได้รับการเสนอจากหนึ่งในทีมกฎหมายของหุ้นส่วนทางธุรกิจ โดยครั้งนั้นเธอให้เหตุผลเอาไว้ว่า เป็นชื่อที่เธอใช้เรียกสามีที่มักชอบทำอะไรสุมซ่ามอยู่เสมอๆ ซึ่งในตอนแรกวิตนีย์ วูฟเองรู้สึกไม่ชอบชื่อนี้เอาเสียเลย เนื่องจากมันดูไร้สาระเอามากๆ อย่างไรก็ดี เมื่อแม่ของหนึ่งในพนักงานบริษัท พูดขึ้นมาว่า เธอชอบชื่อ Bumble เพราะน่ารักและยังคล้ายกับชื่อผึ้งตัวเมีย Bumblebee หรือราชินีผึ้ง Queen Bee ซึ่งทำหน้าที่ผสมเกสรเพื่อสร้างสังคมให้มีความสุข วิตนีย์ วูฟจึงตัดสินใจเลือกชื่อ Bumble นี้เป็นชื่อแอปพลิเคชันใหม่ของเธอทันที พลิกดีลให้กลายเป็นผู้ชนะ หลังก้าวพ้นจากชายคา Tinder ในช่วงแรก Whitney Wolfe ได้ซุ่มพัฒนาโปรเจกต์แอปพลิเคชันหาคู่ที่มีชื่อว่า Mercy อย่างไรก็ดี เมื่อได้พบกับแอนเดร แอนดรีฟผู้ก่อตั้งเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่เน้นการหาคู่ ซึ่งมีชื่อว่าบาดูจากประเทศอังกฤษ ที่ในเวลานั้นมีผู้ใช้งานมากถึง 250 ล้านคนทั่วโลก ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะวิตนีย์ วูฟนอกจากจะปฏิเสธข้อเสนอของแอนเดร แอนดรีฟที่พยายามโน้มน้าวให้เธอมาทำหน้าที่ประธานเจ้าหน้าที่การตลาดให้กับบาดูแล้ว เธอยังยื่นข้อเสนอให้พาร์ทเนอร์คนใหม่ ลงทุนกับโปรเจกต์เมอร์ซี่แทนอีกด้วย ซึ่งหลังการหารืออย่างจริงจัง ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกันครึ่งทาง ด้วยการที่แอนเดร แอนดรีฟตัดสินใจลงทุนให้กับโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Bumble เป็นเงินก้อนโตถึง 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อแลกกับการถือหุ้น 79%ส่วนวิตนีย์ วูฟนอกจากจะได้ทำหน้าที่เป็น CEO และถือครองหุ้นในสัดส่วน 20%แล้ว ยังได้รับสิทธิในการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐาน และความรู้ทางเทคนิคของบาดูด้วย ความสำเร็จที่รอคอย คอนเซปต์อันแข็งแรงที่เน้นให้ผู้หญิงปลอดภัย และไม่น่าอึดอัดเมื่อใช้แอปพลิเคชันหาคู่ ที่ว่าผู้ชายจะไม่มีเบอร์ของผู้หญิง แต่ผู้หญิงจะมีเบอร์ของผู้ชายตั้งแต่แรก และจะเป็นอย่างไรถ้าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน เป็นคนแรกในการส่งข้อความ และถ้าเธอไม่ส่ง การจับคู่จะหายไป หลัง 24 ชั่วโมง เหมือนกับซินเดอเรลล่า ฟักทองและรถม้า นั้นไม่เพียงแต่จะเป็นที่ถูกออกถูกใจของบรรดาสาวๆ แต่กับกลุ่มผู้ชายเองก็ได้รับความนิยมเช่นกัน เนื่องจากมองว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน ด้วยเหตุนี้หลังเปิดตัวในเดือนธันวาคม ปี 2014 เพียงปีแรกหลังการเปิดตัว Bumble ก็มียอดผู้ใช้งานถึง 1 ล้าน user แล้ว ขณะที่ปัจจุบันในปี 2025 มียอด Active Users มากกว่า 50 ล้าน Users โดยในจำนวนนี้เป็นผู้ใช้งานแบบพรีเมียม จ่ายค่าสมาชิก 24.99 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน รวม 2.8 ล้าน Subscribes ขณะที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 มีรายได้รวม 201 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การตัดสินใจเลือกที่ถูกต้อง หลัง Bumble กลายเป็นแอปพลิเคชันหาคู่ที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงระหว่างปี 2016 ถึง 2018 มีรายงานว่า Match Group เจ้าของ Tinder ซึ่งในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของ Interactive Corp หรือ IAC ก่อนจะแยกตัวจากกันอย่างสมบูรณ์ในปี 2020 ได้พยายามติดต่อเพื่อขอซื้อ Bumble หลายครั้ง ด้วยมูลค่าระหว่าง 500 ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากแต่นอกจากวิตนีย์ วูฟจะตอบโต้ด้วยการใช้ถ้อยคำเสียดสีต่อสาธารณชนหลายต่อหลายครั้งสำหรับความพยายามดังกล่าวแล้ว ยังมีการยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีกับ Match Group ในข้อหาละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอีกด้วย ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าว ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะต่อมาในปี 2019 Magic Rap ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Bumble ได้ถูกขายให้กับ The Blackstone Group ซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ทางเลือกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐ ในราคาที่สูงลิบลิ่วถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 95,000 ล้านบาท อย่างไรก็ดี การซื้อขายดังกล่าว Whitney Wolfe นอกจากจะได้ดำรงตำแหน่ง CEO แล้ว เธอยังตัดสินใจเลือกที่จะถือครองหุ้นในสัดส่วน 19%ต่อไป ซึ่งสวนทางกับ partner อย่างแอนเดร แอนดรีฟที่เลือกจะปล่อยหุ้นทั้งหมดออกไปจากมือ ทำให้ต่อมาในปี 2021 จึงได้กลายเป็นไฮไลท์สำคัญในชีวิตของวิตนีย์ วูฟไปในทันที เมื่อ Bumble เปิด IPO เข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ โดยสัปดาห์แรกของการซื้อขายนั้น ราคาหุ้น Bumble เคยพุ่งทะยานไปถึง 78.89 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ในขณะที่มูลค่าบริษัทเองก็พุ่งขึ้นไปสูงถึง 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.1 แสนล้านบาท จนส่งผลให้วิตนีย์ วูฟกลายเป็นมหาเศรษฐีหญิงที่สร้างฐานะด้วยตัวเอง ที่อายุน้อยที่สุดในโลกด้วยวัยเพียง 31 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ดี ในอีกไม่กี่ปีต่อมา ชีวิตอันน่าเหลือเชื่อของผู้หญิงคนนี้ก็มาถึงจุดพลิกผัน ราวกับรถไฟเหาะอีกครั้ง หลังต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีตกต่ำในปี 2022 และหุ้นกลุ่มแอปพลิเคชันหาคู่ถูกนักลงทุนเทขายในปี 2024 จนฉุดให้ราคาหุ้น Bumble ร่วงลงถึง 80%จากราคาสูงสุด 78.89 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อหุ้นในปี 2021 และอาจเป็นผลให้เธอต้องลาออกจากตำแหน่ง CEO ปี 2024 อย่างไรก็ดี ในเดือนมกราคมปี 2025 วิตนีย์ วูฟได้กลับมานั่งเก้าอี้ CEO เพื่อกอบกู้ Bumble อีกครั้ง หลัง CEO ที่มาแทนที่เธอก่อนหน้านี้ได้ประกาศลาออกโดยอ้างเหตุผลส่วนตัว ปัจจุบัน ณ วันที่ 1 ธันวาคม ปี 2025 ราคาหุ้นของ Bumble อยู่ที่ 3.55 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ส่วนมูลค่าทรัพย์สินสุดของ Whitney Wolfe ณ สิ้นปี 2025 นั้น มีการประเมินว่าอยู่ที่ประมาณ 400-510 ล้านดอลลาร์สหรัฐ